จะมาแชร์เคล็ดลับสุดยอดตัวหอมแบบฉบับสาวญี่ปุ่นแบบคูณ 3 กันไปเลย ตัวที่ 1 ก็คือตัวนี้แทนสบู่เหลวอาบน้ำนะคะ ของ Botanist นะคะ อ้อมเชื่อว่าหลายๆ คนก็คงจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับแบรนด์นี้ จะบอกว่าแบรนด์นี้เป็นกลิ่นที่หอมแล้วก็มีเสน่ห์สำหรับผู้หญิงมากนะคะ คือใช้ตัวนี้อาบน้ำก่อนนะคะ หลังจากอาบน้ำแล้วนะ ยังมีความหอมของเขาติดผิวอยู่เลย แนะนำใช้ตัวนี้ Botanist นะคะ ของ Botanical Body Soap นะคะ รุ่นนี้ของอ้อมจะเป็นแบบ Deep Moist นะคะ ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความชุ่มชื้นเป็นอย่างมากเลย นี่เลยค่ะ และตัวที่ 2สำหรับอ้อมก็คือตัวนี้ Kainif Bio Oil นะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันบำรุงผิวนะคะ ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมาก ตัวนี้อ้อมจะใช้บำรุงผิวมือเป็นหลักนะคะ ใช้บำรุงเส้นผมได้ ก็คือสามารถหยดใส่ฝ่ามือนะคะ 1-2 หยดนะคะ ก็สามารถที่จะบำรุงเส้นผมของเราเนี่ยให้นุ่มนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย ตัวนี้ที่อ้อมใช้จะเป็นกลิ่น rose มาเพิ่มความละมุนและความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ด้วย Kainif Bio Oil เป็นกลิ่นที่ 2 แล้ว ความหอมของเราจะต้องปัง ตัวที่ 3 ค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะจะเป็น Aroma Sweet 8x4 นะคะ เป็นสเปรย์ฉีดแบบให้กลิ่นตัวเราหอมมากๆ ก็คือสามารถฉีดก่อนออกจากบ้านได้ ฉีดเสร็จก็ออกไปผจญภัยนอกห้องได้เลยนะคะ เพิ่มความหอมให้กับตัวเองนะคะ แบบคูณ 3 กันไปเลยนะคะ กับตัวที่ 1 นะคะ สบู่อาบน้ำกลิ่นหอมมากนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นบำรุงด้วย Kainif Bio Oil นะคะ เป็นน้ำมันบำรุงผิวนะคะ และปิดจบสุดท้ายก่อนออกจากบ้านสวยๆเลยนะคะ Aroma Sweet นะคะ มี 3 ตัวนี้แค่ 3 ตัวนี้ แค่เนี้ยตัวเราก็หอมมีเสน่ห์ก่อนออกจากบ้านแล้วอะเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีเคล็ดลับความหอมแบบฉบับของคนญี่ปุ่นนะคะ มีตัวไหนที่หอมบ้าง ช่วยคอมเมนต์ให้อ้อมดูหน่อยว่า เอ๊ะ มันยังมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่มันแบบเพิ่มความหอมให้กับผู้หญิงให้มันดูมีเสน่ห์เวลาเดินผ่านแล้วมันดูเย้ายวนใจมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะลงคอมเมนต์ให้อ้อมได้เลยนะคะที่ลองหาซื้อมาใช้บ้างละ เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังต่อ